ตำงูเขียวแซลมอนกุ้งสดลูกค้านี้เลิศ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 นะคะ เมนูนี้ดีมากๆ วันนี้ฉันจะมากินให้เธอดูจ้าแซลมอนก่อนของโปรด น่ากินมาก อืมมันฉ่ำ ใครที่ยังไม่เคยกินกงช่ายหรือผักงูเขียว อันนี้ต้องลองกรอบทำหน้าที่กรอบแบบฉ่ำ อืม ก็กรอบ งูเขียวพันแซลมอนจ้ะ อืม อร่อยอ่ะ เข้ากัน งูเขียวพันแซลมอนเข้ากันมาก เดี๋ยวลองงูเขียวพันกุ้งสดดูสิ ดูยาวยาวยาวนะ กุ้งสดกับงูเขียวก็เข้ากัน อร่อย กินลาบกัน อร่อย อร่อยอ่ะ เธอเธอต้องกินนะเมนูนี้งูเขียวแซลมอนคือดีดีอร่อย น้ำตำมันนัวนัว กุ้งสดงูเขียว เมนูนี้อร่อยนะคะทุกคนอร่อยมาก ใครลดน้ำหนักอยู่กินสั่งไปกินเลยนะ เป็นเนื้อไก่ล้วน อืม เป็นหนึ่งในเมนูสุขภาพนะคะ ให้มันจบที่ร้านเราจ้ะ อืม นี่เบิ้ลไปสองตัวเลย ข้าวเหนียวก็นุ่มๆอร่อยหอมครบเครื่อง บ๊ายบาย